สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดอยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับวันนี้ครับมาพบกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับณเวทีมวยช่องเจ็ดสีวิกหมอชิดเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า เช่นเคยครับคู่มวยเจ็ดสีอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับเปิดหัวคู่แรกเป็นบุญเล็งนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มปะทะกับไนท์ฮอกราชานนท์ในน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์คู่ที่สองครับเป็น เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยปะทะกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์คู่รองครับเป็นเดชพานุสพงษ์อมรปะทะกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์และคู่เอกนำรายการครับพันศักดิ์วาวันทวีปะทะกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ในน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับก็ถือว่าคู่มวยนี่ประกบไปได้สูสีออกเบียดน่าจะพลิกไปพลิกมากันสนุกอย่างแน่นอนครับอาทิตย์นี้ครับก่อนที่จะไปคัดมวยเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับสำหรับคอมวยไทยห้ายกท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆในกลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กครับมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกศึกทุกสายครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่เสียงคมชัดข้อมูลเจาะลึกราคาว่องไวราคาสนามราคาจริงสืบตรงสืบลึกรู้ขาใหญ่รู้ระบบหายใจของนักมวยชี้ตัวให้เล่นเน้นกำไรราคาไวไม่แพ้ที่ใดอย่างแน่นอนแถมยังมีกลุ่มลายราคาพิมพ์สดที่โจ๊กทำเองกับมือครับพร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนักประวัติข้อมูลฟอร์มการชกรวมถึงมวยเด็ดติดดาวของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสายอีกครับและแน่นอนครับมีที่ให้จิ้มมวยมวยเดี่ยวมวยชุดมวยพักยกราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดระบบทันสมัยบริการดีมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มสุดคุ้มคอมวยห้ายกห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะไปจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มต้นการวิเคราะห์วิจารณ์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการกันเลยครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มปะทะกับไนท์ฮอกราชานนท์ในน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์มุมแดงครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือเพชรเกียรติเพชรครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนน้ำหนักปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลชกมวยมาประมาณ ห้าหกสิบ ครั้งครับก็เป็นลูกหลานจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายเกียรติเพชรครับมาตรฐานการฟิตซ้อมในยอดเยี่ยมแน่คู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะความน่าเชื่อถือดีเป็นมวยคนจัดเป็นเด็กช่องเจ็ดสีโดยตรงเลยครับบุเรงนองเขาเป็นมวยขวาเป็นมวยบู๊เป็นมวยหมัดหนักประเภทเดินบวกเลยครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องรุนแรงนาทีทองดีหัวจิตหัวใจนี่ดีใช้ได้เลยครับแต่ข้อเสียคือบุเรงนองเป็นมวยที่ชอบเร่งต้นๆถ้ากดเขาไม่หล่นไม่ร่วงไปปลายนี่จะยุบจะแผ่วเองครับแล้วก็วันนี้ฝีมือเป็นรองแล้วก็หน้าเสือเนี่ยเป็นรองคู่ชกด้วย ผลงานสามครั้งที่บุเรงนองชกไว้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีไปแพ้คะแนนให้กับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์ชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ที่ศึกบรมนีมวยไทยสามยกและเขาก็หยุดหายไปราวๆเก้าเดือนเลยครับจากนั้นครับกลับมาภาคใหม่ปล่อยเวทขึ้นชกเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ไฟแรกนะแพ้คะแนนให้กับรวยชัยอพิมออนที่ราชดำเนินศึกท่อน้ำไทยล่าสุดครับขอแก้มือกับตัวเดิมครับแจ้งเกิดได้เลยไปต่อยหมัดครับชนะน็อกยกสามรวยชัยอพิมออนไว้คืนได้นะครับปล่อยชกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับวันนั้นเนี่ยไปแทนทั้งคู่นะครับอ่ะผลงานสามครั้งหลังบุเรงนองแพ้สองชนะน็อกหนึ่งนะบุเรงนองไม่ใช่มวยเก่งครับแต่ว่าเขาเป็นมวยสู้หัวใจเต็มและหมัดนี่หนักใช้ได้เลยครับส่วนน้ำเงินครับเป็นไนท์ฮอคราชานนท์หรือชื่อเก่ายอดเพชรเกียรติไพศาลเดิมครับเป็นคนเดียวกันนะในวัยสิบแปดปีมีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยห้าสิบเจ็ดกิโลชกมวยมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งครับเป็นนักชกจากภาคใต้จังหวัดตรังนะเก็บตัวฟิตซ้อมบริการราชานนท์ที่กทมครับมีคุณวิชัยราชานนท์ดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีมีขาใหญ่อย่างเสี่ยโอ๊ตวัชระชัยนี่ดูแลค้ำหน้าเสือบรรยากาศราคานี่ไม่มีเป็นรองค่ายไหนแน่นอนครับรวมถึงมี เอฟ ซี นี่ติดตามมวยของค่ายราชานนท์เพียบเลยครับหน้าเสือแข็งจริงไนท์ฮอคนี่เป็นดีกรีแชมป์ภาคใต้ด้วยครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือประเภทเตะขวาตั้งพับขวางคาดักต่อยหมัดดักฟันศอกหลักเหลี่ยมเชิงชกนี่ฉลาดเลยครับแต่ข้อเสียคือไนท์ฮอคเนี่ยชกมวยมันน้อยครับแล้วก็หัวใจเนี่ยเป็นรองแล้วก็กระดูกก็เป็นรองรุ่นพี่ด้วยผลงานสามครั้งหลังสุดที่เด็กชกไว้ล่าสุดนะมีไปเดินสายชกอยู่ที่ใต้ครับชนะคะแนนเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดตรังจากนั้นครับได้มาชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นคู่ที่ห้าครับหลังการถ่ายทอดนะครับวันนั้นชกแค่สามยกเอาชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ล่าสุดครับไปแพ้คะแนนให้กับไทยแลนด์เล็กสอลุงศักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกท่อน้ำไทยชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เป็นการพลิกแพ้นะครับพลิกแพ้ขาดลอยเลยชนะสองแพ้หนึ่งก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับไนท์ฮอคหน้าเสือแข็งสุดๆเลยด้วยมวยคู่นี้ครับถือว่าประกบให้เก๋านี่ปะทะกับสดครับเป็นมวยเกมต้นกับมวยเกมปลายครับบูเลงนองนี่เสือตีนต้นไนท์ฮอคนี่จะเป็นม้าตีนปลายเมื่อเปรียบไปเห็นกันจะชัดมากขึ้นครับบูเลงนองเป็นรุ่นพี่สามปีจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวยการผ่านมวยเมืองกรุงนี่ดีกว่าพอสมควรได้เปรียบเรื่องความคุ้นชินกับเวทีมวยช่องเจ็ดสีมากกว่าชกกลางวันประจำอาวุธแรงต้นๆด้วยครับมีลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนี่รุ่นนับรุ่นน็อกได้ก่อนต้นๆครับบูเลงนองส่วนทางด้านไนท์ฮอคเนี่ยเป็นรุ่นน้องสามปีได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงลอยกว่าราวๆสามเซนจังหวะฝีมือความเป็นมวยดีกว่านะหลักเหลี่ยมมวยดีกว่าฉลาดกว่ารวมถึงหน้าเสือราคาและความน่าเชื่อถือนี่ดีกว่าแน่นอนมาสู้แน่นอนการยืนระยะไปปลายนี่มั่นคงกว่าครับตลาดหลักทรัพย์ตั้งน้ำเงินไนท์ฮอคต่อสิบเก้าถือว่าสูสีครับถ้ามองตามทางมวยไปแล้วนะโจ๊กก็ยังชอบไปที่มวยรองครับมุมแดงครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยดีกว่าชกกลางวันตลอดชกช่องเจ็ดตลอดสู้เกินร้อยครับหัวใจพี่นี่ข่มหัวใจน้องอยู่และเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธมากๆนะครับบุเรงนองช่วงต้นๆนี่บุเรงนองมีลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ก่อนเป็นมวยที่มีนาทีทองดีกล้าแลกกล้าชนมากกว่าด้วยครับ ผมเข้าใจนะครับว่าไนท์ฮอคนี่ฝีมือดีและตัวใหญ่กว่าและหน้าเสือแข็งจริงแต่เด็กเนี่ยเพิ่งมาชกช่องเจ็ดสีไฟนี้เป็นไฟที่สองประสบการณ์ยังน้อยครับหน้าเสือดีจริงแต่ถ้าชกไปแล้วแพ้เขาขาดอ่ะหน้าเสือก็เอาไม่อยู่นะคู่นี้ผมเลยวัดตัวรองเลยครับแดงครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับถ้าเตะขาต่อยหมัดเอาเขาไม่หล่นไม่ร่วงนะผมก็ยังมองว่ามีราคาให้ออกตัวบางทุนกินเอาสองข้างได้ครับชอบบุเรงนองมวยรองครับไปต่อคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็น เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยปะทะกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับมาดูมุมแดงก่อนครับ เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยหรือครูติ๊กไฟงามเป็นลูกชายของนวพลลูกพระคิดนั่นเองครับอายุสิบห้าย่างสิบหกครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนน้ำหนักปล่อยห้าสิบห้ากิโลชกมวยมาราวๆสามสิบกับสี่สิบครั้งเป็นลูกหลานจากอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายนวพลครูติ๊กไฟงามที่กาฬสินธุ์ครับซ้อมอยู่กับพ่อของเขานั่นเองครับก่อนวันขึ้นชกครับจะมาเก็บตัวทำน้ำหนักอยู่ที่ค่าย พี เค เนี่ย สามสี่ วันครับ เฟซบุ๊ก เป็นมวยเข่าผสมหมัดประเภทบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเดินชนครับเตะต่อยขวาคว้าคอปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งมีลูกขวางลูกป้ายหน้าสู้บูไม่ถอยครับร่างกายดีหัวใจดีใช้ได้เลยแต่ข้อเสียคือ เฟซบุ๊ก เป็นมวยที่อาวุธช้าแข็งแรงจริงครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยจะช้าฝ่าคู่ชกตลอดเลยครับ ไอ คิว สมองมวยจะเป็นรองคู่ชกด้วยผลงานสามครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้ครับชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีทั้งหมดครับมีไปพลิกแพ้คะแนนให้กับคีเรียนพุ่มพันม่วงครับวันนั้นเนี่ยแพ้กระดูกนะขนาดคีเรียนเนี่ยมาแทนครับก็ยังพลิกแพ้นะแพ้ขาดด้วยชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์จากนั้นครับ เฟซบุ๊ก ปล่อยเวทขึ้นชกเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับสรุปว่าไปเสมอกับไอ้เจ้าปูตินสอเทียนโพครับวันนั้นนี่โดนแฟนมวยด่าเยอะเลยครับเพราะว่ามองว่าปูตินชนะ เฟซบุ๊ก ครับไฟล่าสุดมาแก้มือกับตัวเดิมให้หายค้างคาใจกันไปครับชกไว้ดีครับโชว์ไว้ได้สวยครับเอาชนะคะแนนปูตินสอเทียนโพหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นการชนะขาดลอยเหลือเชื่อเลยทีเดียวครับ เฟซบุ๊ก แก้มือไว้ได้ดีมากครับไฟล่าสุดนะถ้ารวมผลงานห้าครั้งหลังของ เฟซบุ๊ก เนี่ยที่ชกช่องเจ็ดเนี่ยแพ้สองเสมอหนึ่งแล้วก็เอาชนะหนึ่งนะถือว่า เฟซบุ๊ก นี่เป็นมวยที่ฟอร์มกลางๆเด็กกำลังโตวันโตคืนครับและพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกไฟเลยส่วนด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเด่นพรเพชรเอกปัตตานีหรือสอสันเพชรครับอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนเท่ากันน้ำหนักปล่อยห้าสิบหกกิโลรวมฟอร์มเมืองกรุงกับภาคใต้นี่ชกมาประมาณ สามถึงสี่สิบ ครั้งครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสอสันเพชรจังหวัดสงขลาครับปั้มซ้อมอยู่กับพวกเจ้าแฝดไอ้เจ้าฉลามเงินฉลามทองอ่ะแล้วก็สวมสีเสื้อคนจัดอย่างคุณเอกปัตตานีด้วยครับถือว่าเป็นมวยที่มีหน้าเสือนะเด่นพรเพชรเป็นมวยฝีมือผสมเข่าครับมีนอกมีในเดินได้ถอยเป็นแล้วแต่สถานการณ์อ่ะประเภทเตะตั้งพับเก็บขวางคาจับในไล่แขนเสียบเข่าคาไว้สวยหมัดศอกเสริมดีชอบชกกินเหลี่ยมกินทรงครับเชิงชกนี่ฉลาดเลยแต่ข้อเสียคือเด่นพรเพชรหยุดไปนานถึงหกเดือนนะไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเนี่ยมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะมีแรงหรือเปล่าครับต้องไปวัดกันอีกทีอ่ะผลงานสองครั้งหลังสุดที่เด่นพรเพชรชกไว้นะครับมีไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าแสงศักดาบอยท่าฉางที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อปลายปี หกเจ็ด นะครับและล่าสุดก็มาชกที่เมืองกรุงนะครับเอาชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สไว้ที่ศึกเกียรติเพชร เอส เค เอส ชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ตั้งแต่หนึ่งมีนาหกแปดจากนั้นเด็กก็หยุดหายไปหกเดือนเลยนะครับสองครั้งหลังครับแพ้หนึ่งชนะได้หนึ่งครับวันนี้มีโอกาสได้มาชกช่องเจ็ดสีครับเด่นพรเพชรมวยคู่นี้ครับถือว่าประกบมาให้มวยเข่านี่ปะทะกับมวยฝีมือทั้งคู่นี่ปาดหัวตัวเท่ากันเดะเลยนะเมื่อเปรียบให้เห็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันมากขึ้นครับ Facebook นี่เป็นรุ่นน้องสามปีจะได้เปรียบในเรื่องของหนุ่มสดครับสภาพร่างกายเนี่ยดีกว่าแน่นอนเพราะว่า Facebook นี่เขามีรายการชกต่อเนื่องชกช่องเจ็ดสีประจำชกกลางวันประจำและเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่จะชกกันในวันนี้ครับเป็นน้ำหนักเก่งของ Facebook เขาเลยนะส่วนด้านของพรเพชรนี่เป็นรุ่นพี่จะได้เปรียบในเรื่องของจังหวะฝีมือความเป็นมวยเนี่ยดีกว่าอาวุธมวยไทยเนี่ยหลากหลายกว่าแน่รวมถึงหลักเหลี่ยมสมองมวย ไอ คิว มวยเด่นพรเพชรเหนือกว่า Facebook ครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกตั้งแดง Facebook ต่อ สิบเอ็ดแปดสามสอง สำหรับคู่นี้ครับโจ๊กชอบไปที่มุมแดงครับเจ้า Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยครับผมมองว่า Facebook ได้เปรียบหลายอย่างหลายทางครับมีรายการชกเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเป็นเด็กที่ขยันฟิตขยันซ้อมมากๆร่างกายเนี่ยผมเชื่อว่าดีกว่าเยอะโอ้โหมาเนี่ยแข็งแรงเปี้ยทุกไฟเลยขยันออกอาวุธมากแข็งแกร่งแข็งแรงมากแถมหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินนี่สู้มากๆครับเพราะว่ามี เอฟ ซี นี่ตามเชียร์เขาเยอะนะเข้าใจอยู่ครับว่าเด่นพรเพชรนี่ฝีมือดีฝีมือจัดกว่าจริงครับแต่ว่าเด่นพรเพชรเขาหยุดไปนานอ่ะหกเดือนอ่ะไม่รู้มาชกกลางวันนี่จะมีแรงหรือเปล่าอ่ะคนที่ชอบ Facebook เหมือนกับโจ๊กต้นๆไม่ต้องรีบเข้านะครับรอหยิบสดตอนตื้นๆดีกว่านะยังไงแล้วช่วงต้นๆเนี่ย Facebook ไม่ได้กินเด่นพรเพชรแน่ๆนะ Facebook จะชนะได้ก็ต่อเมื่อเจ้าเด่นพรเพชรนี่หมดแรงหรือยุบไปปลายนั่นเองครับโจ๊กชอบ Facebook ครับเชียร์ Facebook นะคาดว่าจะอาศัยลูกแข็งแกร่งลูกเดินลูกขยันเนี่ยกินที่เข่าวงในปลายๆครับไปต่อที่คู่รองน้องคู่เอกคู่ที่สามของรายการครับผู้ที่เป็นเดชพานุสพงษ์อมรปะทะกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มุมแดงครับเดชพานุสพงษ์อมรหรือจ่ายุทธกองสืบหรือรัตนพานุเดิมครับอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนเลยครับน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบห้ากิโลชกมวยมา ห้าหกสิบ ไฟได้เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีแต่ว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายสพงษ์อมรที่จังหวัดสงขลาเดชพานุเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าอาชีพครับประเภทสูงยาวใหญ่เดินได้ถอยเป็นต่อยบัดฟันศอกได้อันตรายเข่าวงในล็อกลัดขวางหน้าป้ายหน้ากดตีกดแทงเด้งเสียบเข่าแทงแหลมแทงเจ็บประเภทปอดใหญ่ปลายแรงไปปลายมีฮึดตลอดชกกับใครก็ตัวใหญ่ยาวกว่าเขาตลอดครับแต่ข้อเสียของเดชพานุครับอาวุธวงนอกเขาจะช้าและก็จังหวะฝีมือเนี่ยจะเป็นรองไอ้เจ้าเพชรนพเดชเขานะผลงานสามครั้งหลังสุดที่เดชพานุชกไว้ถือว่าฟอร์มสดมากครับมีชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ศึกสเดชพันธ์ที่จังหวัดสตูลชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์จากนั้นครับมาเอาชนะคะแนนเจ้าเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่องเจ็ดสีชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับวันนั้นเนี่ยได้ใหญ่กว่าเขาเยอะนะล่าสุดข้ามศึกข้ามสายไปชกเพชรยินดีครับสรุปว่าเอาชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมที่ศึกเพชรยินดีราชดำเนินพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไว้ได้อีกนะครับเด็กชนะมาสามไฟต์รวดเลยครับฟอร์มสดมากครับเดชพานุส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับถือว่าเขาเป็นลูกเลี้ยงของไอ้ขาด่างนพเดชเซงซิมอิวยิมครับอายุสิบเจ็ดปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนน้ำหนักปล่อย ห้าสิบห้า กิโลเท่ากันชกมวยมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งเป็นลูกหลานจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายนพเดชมวยไทยยิมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับเพชรนพเดชนี่ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับต้นๆนี่จะชกตั้งรับจับทางดักถีบสกัดดักวางแข้งเน้นๆจับในลูกไล่แขนนี่ไล่ฉลาดเลยครับมีเสียบเข่านี่แทงแหลมแทงและคาไว้สวยแล้วมีศอกนี่บวกอันตรายเลยครับหลักเหลี่ยมเชิงชกสมองมวยนี่ดีเยี่ยมครับแต่ข้อเสียคือวันนี้เพชรนพเดชนี่เป็นรุ่นน้องหัวใจมวยเป็นรองกระดูกเป็นรองแล้วน้ำหนักตัวเนี่ยเป็นรองเขาเบากว่าเขาครับเพราะว่าเด็กนี่ยังไม่เต็มเวทดีครับผลงานสามครั้งหลังสุดที่เพชรนพเดชชกไว้นะครับนี่ก็ฟอร์มสดมากเช่นกันนะมีไปชนะนอกยกสองเพชรเมืองทองสพงษ์อมรที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชร เอส เค เอส ครับชกร้อยแปดปอนด์เองนะจากนั้นครับไปเอาชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีที่ศึกเกียรติเพชรอ้อมน้อยชกร้อยแปดปอนด์ชนะขาดลอยครับวันนั้นได้ใหญ่กว่าเขาเยอะล่าสุดปล่อยเวทขึ้นชกสามปอนด์ครั้งแรกไม่มีปัญหาครับพลิกเอาชนะคะแนนเพชรประภพรลูกบ้านใหญ่ชนะขาดลอยที่ศึกท่อน้ำไทยราชดำเนินชกร้อยสิบเอ็ดปอนด์ไว้อีกนะครับก็ถือว่าฟอร์มนี่สดมากเช่นกันนะชนะสามครั้งติดครับเพชรนพเดชครับกำลังห้าวกำลังฮอตเลยทีเดียวมวยคู่นี้ครับทางโปรโมเตอร์นี่ประกบมาให้สดชนกับสดเลยครับฟอร์มการชกนี่ดีมากเหมือนกันทั้งคู่และก็เป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวใหญ่เหมือนกันเข่าในแทงเจ็บเหมือนกันแลกเข่ากันดุเดือดไฟลุกเวทีช่องเจ็ดสีแน่นอนครับเมื่อเปรียบให้เห็นกันจะชัดมากขึ้นครับเดชภานุนี่เป็นรุ่นพี่สองปีจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกเบอร์มวยการผ่านมวยเกรดมวยเนี่ยดีกว่าหัวใจมวยท่าทรหดมวยก็จะดีกว่าและน้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่ครับเดชภานุเต็มเวทกว่าได้เปรียบเรื่องแรงปะทะเป็นน้ำหนักเก่งของเขาและเดชภานุดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่าเพชรนพเดชเนี่ยประมาณ สามสี่ เซนด้วยครับส่วนด้านของเพชรนพเดชจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยทำสบายครับยังไงเนี่ยมีแรงชกแน่นอนเพราะว่าเขาปล่อยชกนะร่างกายนี่ผมเชื่อว่าเพชรนพเดชดีกว่านะรวมถึงจังหวะฝีมืออาวุธวงนอกนี่เพชรนพเดชจะไวกว่าและหลากหลายกว่าครับหลักเหลี่ยมเชิงชกสมองมวยเพชรนพเดชจะเหนือกว่าตลาดหลักทรัพย์ตั้งมุมแดงเดชภานุต่อ ห้าสี่ สิบเอ็ด แปด ถือว่าสูสีมากครับถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วคู่นี้โจ๊กก็ยังขอวัดไปที่มวยรองอีกครับน้ำเงินครับเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยยิมครับส่วนตัวผมตามดูเพชรนพเดชมาตลอดนะจนรู้ว่าเด็กนี่เขาไม่กลัวมวยเข่านะครับเพชรนพเดชเขาจะแพ้ทางมวยที่เตะขาหรือต่อยหมัดอาวุธแรงๆถ้าเจอมวยเข่าด้วยกันครับเพชรนพเดชไม่กลัวครับเขาสู้ได้นะทรงแบบเดชภานุผมเชื่อครับว่าเพชรนพเดชไม่กลัวนะครับรู้ๆอยู่ครับว่าเดชภานุนี่กระดูกดีกว่าจริงรุ่นพี่แล้วก็ฟอร์มการชกเขาก็สุดแต่มวยที่เดชภานุชนะรวดมาได้นี่ก็ล้วนแต่ว่าตัวเล็กกว่าเขามากนะครับวันนี้เดชภานุมาเจอแบบเพชรนพเดชนี่สูงพอๆกันผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับเดชภานุแน่นอนคู่นี้ผมเชื่อว่าพลิกไปพลิกมาครับพยายามซื้อขายแต่งตัวเอาเนี่ยได้เปรียบแน่ๆแต่ส่วนตัวผมวัดมวยรองครับชอบน้ำเงินครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเด็กมันกำลังสดเด็กมันกำลังห้าวร่างกายกำลังดีและเชื่อว่าจังหวะฝีมือเชิงชกดีกว่าจะเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะได้ในวันนี้หักปากกาเซียนไปเลยครับ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้จริงๆแล้วต้องเป็นพันศักดิ์นี่ชกกับเจ้าเก้าล้านสจแดนระยองนะแต่ว่าเจ้าเก้าล้านเนี่ยถอนรายการไปครับยกเอาเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยมาแทนครับคู่นี้จึงกลายเป็นพันศักดิ์วาวันทวีปะทะกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับต่างศึกต่างสายมุมแดงครับพันศักดิ์วาวันทวีอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนน้ำหนักปล่อยหกสิบสามกิโลชกมวยมาเป็นหลักร้อยครั้งครับเป็นลูกหลานจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายเกียรติเพชรที่กทม การฟิตซ้อมดีเยี่ยมหน้าเสือคนจัดเป็นเด็กช่องเจ็ดสีพันศักดิ์เป็นมวยขวาเป็นมวยทรงบู๊ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครบเครื่องเลยครับเตะขวาหนักมากไวมากต่อยหมัดได้รุนแรงและมีศอกบวกได้คมอันตรายเข่าในก็ขวางหน้าล็อกตีเหนียวหนึบอาวุธต้องบอกว่าหนักเน้นทุกลูกทุกดอกแล้วก็เชิงชกในฉลาดมากด้วยครับแต่ข้อเสียคือหลังๆมาเนี่ยพันศักดิ์เขาไปชกมวยวันสามยกมานะแรงปลายนี่อาจจะเป็นรองแล้วก็ตัวเล็กสั้นฝ่าคู่ชกด้วยมาดูผลงานสามครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้นะมีไปพลิกชนะคะแนนพลังบุญแอสสันป่าตองมาที่ศึกวันลุมพินีมวยไทยสามยกครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์วันนั้นเนี่ยชูสวนให้พันศักดิ์ชนะถึงร้อยละบาทเลยครับเป็นการชูสวนให้ชนะนะจากนั้นครับไปแพ้น็อกยกสามให้กับเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ที่วันลุมพินีมวยไทยสามยกชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ล่าสุดครับกลับมาชกมวยไทยห้ายกครับปรากฏว่าแจ้งเกิดได้ครับโดยการเอาชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ชนะแบบประเภทขาดลอยเลยทีเดียวครับก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มดีนะพันศักดิ์นะเก้าไฟหลังของเขาเนี่ยเขาแพ้แค่ครั้งเดียวครับเอาชนะได้ถึงแปดครั้งเลยครับเก่งจริงครับเก่งจริงครับพันศักดิ์ส่วนด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์หรือไฟเตอร์มวยไทยครับอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนน้ำหนักปล่อยหกสิบสองกิโลชกมวยเป็นหลักร้อยไฟเช่นกันเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายต่อสุรัตน์จังหวัดระยองเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าทรงบู๊ประเภทเชิงไม่สนครับเดินลูกเดียวครับเดินเตะเดินต่อยเดินบวกศอกปั้มตีเข่าในล็อกรัดมัดตีประเภทดื้อตื้อไม่หยุดครับขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจนี่ดีมากเลยครับแต่ข้อเสียคือเพชรน้ำหนึ่งเป็นมวยมาเยือนนะครับแล้วก็มาแทนด้วยนะไม่ได้ชกกลางวันมานานมากเลยครับไม่รู้ว่าสภาพเนี่ยจะมาดีแค่ไหนผลงานสามครั้งหลังสุดที่เพชรน้ำหนึ่งชกไว้ในศึกเพชรยินดีราชดำเนินทั้งหมดเลยครับมีไปชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครปล่อยชกหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์จากนั้นไปแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับวันนั้นเนี่ยเสียแชมป์ให้กับเฉียบขาดด้วยครับล่าสุดขอแก้มือกับตัวเดิมอีกครั้งครับก็ยังแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์อีกครั้งหนึ่งด้วยครับถ้าพูดถึงผลงานเก้าไฟย้อนหลังของเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเขาแพ้เฉียบขาดแค่คนเดียวครับแพ้ถึงสามครั้งนอกนั้นเขาก็เอาชนะได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก่งๆแบบเจ้าคิวทองเจ้าสู้ศึกหรือชยกรหรือมังกรเหล็กนี่โอ้โหเพชรน้ำหนึ่งเอาชนะมาได้หมดเขามาแพ้ทางเจ้าเฉียบขาดคนเดียวนี่แหละนะก็รวมๆแล้วฟอร์มยังดีครับแล้ววันนี้มีโอกาสได้ข้ามศึกข้ามสายมาชกช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกเลยครับเพชรน้ำหนึ่ง ต้องบอกว่ามวยคู่นี้อย่างที่รู้กันครับเขาเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะจัดให้มวยฝีมือปะทะกับมวยเข่าเมื่อเปรียบให้เห็นเขาได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดๆมากขึ้นพันศักดิ์นี่เป็นรุ่นพี่ประมาณปีหนึ่งจะได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นชินกับเวทีมวยดีกว่าครับเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นชกประจำที่ช่องเจ็ดมีแรงกว่าแน่นอนเป็นมวยตัวยืนในรายการครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นี่เป็นน้ำหนักเก่งของพันศักดิ์ด้วยแล้วก็ฟอร์มการชกช่วงหลังนี่ดีกว่าเยอะนะส่วนเพชรน้ำหนึ่งครับเป็นรุ่นน้องจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างสูงลอยกว่าราวๆ หกเจ็ด เซนถือว่าเยอะนะครับได้ลูกขยันเขาเป็นมวยจอมเดินเปิดเกมอยู่แล้วครับบู๊สู้ชนได้ลูกขยันได้ลูกความพยายามได้ลูกแข็งแรงครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกตั้งมุมแดงพันศักดิ์ต่อ สามสอง ห้าสาม เลยครับถือว่าแพงมากแต่มวยคู่นี้ครับโจ๊กกัดฟันเลือกไปที่มวยรองอีกครับน้ำเงินครับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ให้พูดตรงๆเลยครับหลับหูหลับตาลองไปเนี่ยยังไงก็ออกตัวได้ยังไงก็มีกำไรนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจำได้ไหมคู่เอกอะชาติพยัคฆ์มวยเกียรติเพชรดีกว่าพรเสน่ห์ทุกอย่างเหนือพระเขาทุกอย่างเป็นต่อเขาสอง สาม หนึ่งครับแพ้สบายเลยครับแพ้ขาดลอยเลยตามข้อมูลดีกว่าเขาเยอะแต่พอขึ้นชกจริงๆนี่มันไม่ได้เป็นไปตามข้อมูลนะครับเหมือนคู่นี้เลยนะครับที่ผมชอบเพชรน้ำหนึ่งมากกว่าเพราะว่าแผลไอ้เจ้าพันศักดิ์เนี่ยจะเป็นทีเด็ดทั้งประเทศไทยและจะแย่งกันเล่นครับแย่งกันเล่นอาจแย่งกันเลียบได้นะเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยถึงเขามาแทนเขาเป็นทีมเยือนจริงและเป็นรองทุกอย่างจริงแต่อย่าลืมนะครับเขาได้ตัวใหญ่เขาได้สูงกว่าเยอะแล้วก็ขยันออกอาวุธมากๆด้วยและใจเขาสู้มากนะเดินเปิดเกมชนเดินติดประชิดตัวตลอดครับวัดตัวรองหน่อยครับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับใครไม่ชอบสวนโจ๊กได้เลยครับส่วนตัวผมหลับหูหลับตารองไปมองว่าออกตัวได้ครับ จัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ครับคู่หนึ่งออกชอบไปที่มุมแดงครับเจ้าบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มคู่ที่สองครับชอบเฟซบุ๊กฟาร์มสุขกระบือไทยครับคู่รองครับชอบน้ำเงินครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยและคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับฟังเราชอบค่อยจัดตามมาครับฟังแล้วขัดใจสวนทางกันไปได้เลยครับอาทิตย์นี้โจ๊กชอบมวยรองเน้นมวยรองครับพยายามออกตัวบางทุนแต่งกินเอาสองข้างดีที่สุดนะครับสำหรับคอมวยไทยห้ายกท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆในกลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กครับมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกศึกทุกสายครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่เสียงคมชัดข้อมูลเจาะลึกราคาว่องไวราคาสนามราคาจริงสืบตรงสืบลึกรู้ขาใหญ่รู้ระบบหายใจของนักมวยชี้ตัวให้เล่นเน้นกำไรราคาไวไม่แพ้ที่ใดอย่างแน่นอนแถมยังมีกลุ่มลายราคาพิมพ์สดที่โจ๊กทำเองกับมือครับพร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนักประวัติข้อมูลฟอร์มการชกรวมถึงมวยเด็ดติดดาวของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสายอีกครับและแน่นอนครับมีที่ให้จิ้มมวยมวยเดียวมวยชุดมวยพักยกราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดระบบทันสมัยบริการดีมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มสุดคุ้มคอมวยห้ายกห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปที่ ไอ ดี ไลน์ เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือง่ายๆครับจะไปจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหรือบกพร่องหรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับหรืออาจจะไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เซียนมวยประเทศไทยท่านใดครับโจ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการคาดเดาล่วงหน้าครับเป็นการให้ข้อมูลนักมวยเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆเหมือนมาทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่รายการหน้าวันนี้โจ๊กขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ